กระดูกคอเสื่อมหายได้ไม่ต้องผ่าตัดให้ทำตามนี้ ไม่อยากผ่ามาหาหมอฟันครับหาคุณครับเป็นคนที่แบบปวดคอล้าวมาแขนล้าวมาสะบักครับนะครับแล้วคุณวินิจฉัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเป็นกระดูกคอเสื่อมครับไปกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วนวดกดจุดก็แล้วหรือตอกเส้นจัดกระดูกก็แล้วแล้วอาการยังไม่ดีคุณต้องฟังคลิปนี้ครับนี่ครับคนไข้คนนี้ครับเป็นปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมนะครับเป็นมาประมาณห้าปีนะครับหก ห้าหกปีนะครับนะเราคนไข้ก็ไปกินยงกินยามาค่อนข้างเยอะแล้วเห็นทุกคนดูนะฮะนะสุดท้ายครับคุณไข้บอกว่าหมอที่โรเบิร์ตให้ยากินมาทำกายภาพมาตลอดก็ไม่ดีขึ้นจนกระทั่งเจอหมอฟันในเฟซใน YouTube เลยตามมาตอบก็เลยสั่งยามาทานตอนแรกกินยาไปวันแรกอาการก็ดีขึ้นแล้วเห็นไหมฮะแค่กินยาอาการก็ดีขึ้นจริงๆอ่ะคุณลองอ่านดู นึกภาพปะนี่ครับง่ายๆนิดเดียวครับ ฟังง่ายๆกินยาครับขอก่อนแรกเลยคุณต้องกินยาให้ครบครับมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทแค่นี้ครับเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนเนาะแล้วถ้าใครสนใจหมอซันช่วยจัดให้ทักไปที่ ไลน์ แอท ดี ไอ เอส ยู เอ็น ไม่เจอกันใหม่กันคลิปไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ